เอาก่อนอื่นเลยละกันนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยงานวิ่งครั้งเนี้ยมันเป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไป ที่แบบมีการรับสมัครมีระยะการวิ่ง 5 กิโล 10 กิโล 21 กิโล แล้วก็มีการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวก้อยเองเนี่ยทางผู้จัดงานเนี่ยนะคะได้มา เรียกว่าอะไรมาคุยโปรเจกต์กับก้อย แล้วก็อยากจะให้ก้อยเนี่ยมาเป็นผู้สนับสนุนหลัก นะคะมาเป็นผู้สนับสนุนหลักแล้วก็ในฐานะของพรีเซนเตอร์ ของงานวิ่งในครั้งนี้ด้วยใช่ค่ะ ซึ่งตัวก็เองเนี่ย คือ ผู้จัดงานเนี่ยเขาอยากจะจัดงานวิ่งสำหรับผู้หญิง ซึ่งตัวก็เคยจัดงานวิ่งของผู้หญิงเนี่ยมาแล้วเมื่อ 3 ปีที่แล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเราก็เหมือนห่างหายจากการจัดงานวิ่งมานานแล้วเราก็อยากจะกลับมาจัดให้ผู้หญิงอีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็งานนี้ไปจัดที่ภูเก็ตด้วยตัวก็ย้ายไปอยู่ภูเก็ตพอดีเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเขามีการซื้อลิขสิทธิ์นะคะตัวกระต่ายเอสเตอร์บันนี่มาจากเกาหลี ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบเหมือนอีกหนึ่งสีสันที่อยากจะให้นักวิ่งสาวๆที่ชื่นชอบน้องกระต่ายเอสเตอร์บันนี่เนี่ยมาร่วมวิ่งด้วยกัน คือมันเป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไปเลย ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ ความตั้งใจดีของผู้จัดงานในครั้งนี้เนี่ยคือเขาอยากจะนำส่วนหนึ่งของรายได้จากการสมัครเนี่ยไปมอบให้กับองค์กรการกุศลก็คือ มูลนิธิรามาธิบดี เหมือนกับว่านอกจากจะชวนนักวิ่งชวนผู้หญิงเนี่ยมาวิ่งด้วยกันแล้วเนี่ยยังจะได้ส่งต่อให้กับผู้หญิงด้วยกัน ซึ่งอันเนี้ยตัวก็เองก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรดีๆที่เราอยากจะสนับสนุน แล้วเราก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เข้ามาร่วมงานนี้ในฐานะที่บอกไปว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักด้วยนะคะ แล้วก็ ในส่วนการจัดงานเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นบัตร charity บัตร charity เนี่ยก็คือจะเป็นค่าสมัครทั้งหมด 100% จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดีในโครงการผู้ป่วยมะเร็งเต้านม ผู้ป่วยยากไร้มะเร็งเต้านม โดยที่ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ใช่ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ ในโซเชียลตอนนี้อาจจะเข้าใจผิด แล้วก็มีการบิดเบือนข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดกัน
จริงๆก้อยตกใจไหมว่าแบบมันข่าวคือค่าสมัคร3,000บริจาคแค่100เดียว
โอ้ก็ตกใจอยู่แล้วค่ะ <laughs> แล้วก็เห็นเขาก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เครียดไหมคะเพราะว่าดราม่ามันหนักมากเลย
เพราะเราเป็นหนึ่งคนในผู้จัดอะไรเงี้ย
ใช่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 ค่ะก็เครียดแหละก็เครียดแล้วก็แต่ก็อย่างที่บอกว่าเรารู้ว่าความจริงคืออะไรเราก็ชี้แจงข้อมูลที่เป็นความจริงออกไปซึ่งก็หลายๆคนก็เข้าใจอะไรเงี้ยคนที่เป็นนักวิ่งคนที่ติดตามคนที่สมัครมาแล้วเนี่ยเขาเข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่ารายละเอียดทุกอย่างเนี่ยมีใส่ไว้ในข้อมูลทั้งหมดเพียงแต่ว่า บางท่านอาจจะเข้ามาเราอาจจะไม่ได้อ่านครบหรือว่า อันนี้ก็ไม่ทราบจุดประสงค์อะเนาะก็คือมันมีการนำไปโบลในอีกแบบหนึ่งไปเลย ซึ่งทำให้เกิดการเข้าใจผิดไปในหลากหลายประเด็น ก็ถามว่าเราเครียดไหมเราก็เครียดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็อยากจะชี้แจงในความเป็นจริงที่สุดแล้ว ก็ เท่านั้นเองก็ค่ะ
จริงๆได้เห็นข้อความที่โดนถล่มไหมคะ
มีความเข้าใจผิด
อะไรนะคะ
ได้เห็นข้อความที่โดนถล่มไหม
เห็นนะคะ
คำไหนที่มันรู้สึกมันแรงไปไหมหรือยังไง
เอาอย่างนี้ละกันคือเราเห็นเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่สบายใจเนาะแล้วก็เป็นมันก็ทุกข์แหละแต่ว่า
อืม
การจะดับทุกข์ได้ดีที่สุดเนี่ยมันคือต้องดับที่ตัวเราเอง แล้วก็ถามว่าจะทำให้ก้อยแบบ ต้องจัดการยังไงจัดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจัดการกับความรู้สึกของตัวเองดีกว่าแล้วเราก็เอาเวลาไปโฟกัสการจัดงานให้ดีที่สุดให้คนที่เขามาสมัครวิ่งกับเราได้ไปวิ่งในงานที่ดี
อืม
ให้เขาวิ่งแล้วเขามีความสุขมีรอยยิ้มกลับบ้านไปอันเนี้ยก็ว่ามันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดงานครั้งนี้
อืม ค่ะ
มีการเข้าใจผิดมี
เออ
ก้อยไม่แน่ใจค่ะว่าคือก้อยเองชี้แจง ในเพจส่วนตัวของก้อยเป็นเรียบร้อยแล้วแต่ว่าหลังบ้านนี่ก้อยไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทาง
อืม
organizer ซึ่งเป็นผู้จัดงานเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะ ก็ซีเรียสเนาะเพราะว่ามันก็มีการบิดเบือนไปใน มันค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่ความจริงอะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
ยังมีความเข้าใจผิดอันไหนที่ก็อยากจะเคลียร์อีกไหมคะให้ชัดเจนให้เคลียร์ไปเลยทำความเข้าใจกับคนที่เข้าใจผิดอะไรเงี้ย
อ่า เออ
ยังไงบ้าง
ก็เมื่อกี้ค่ะที่ก้อยสื่อสารไปทั้งหมดเลยก็ คิด มันเรียกว่าอะไร คนอาจจะคิดว่าอันงานนี้เป็นงานวิ่งที่เป็นงานวิ่งการกุศลเนาะสำหรับก้อยคำว่างานวิ่งการกุศลคือ 100% ทั้งหมดจะต้องเข้าองค์กรการกุศลที่ งานวิ่งนั้นสนับสนุนอันนี้คือนี่คืองานวิ่งการกุศลนะคะแต่ว่าสำหรับงานวิ่งครั้งนี้เป็นงานวิ่งปกติทั่วๆไปที่ทุกๆคนก็ มันมีงานวิ่งงานนี้เราก็ไปสมัครมีการแข่งขันมีคนได้รางวัลใครวิ่งเร็วก็ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยมีของที่ระลึกกลับบ้านไปมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือปกติแต่ว่าตัวผู้จัดงานเนี่ยเขามีความตั้งใจอันดี ที่อยากจะส่งต่อให้กับผู้หญิงที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมซึ่งอันนี้ก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี
อืม
ใช่ค่ะไม่มากก็น้อยเราได้ร่วมกันส่งต่อให้กันแล้วก็ในส่วนของบัตร Charity เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่ จัดทำขึ้นมาสำหรับนักวิ่งที่อยากจะมอบอยากจะบริจาคให้ 100%
อืม
คือเหมือนกับงานวิ่งทั่วๆไปในโลกที่เขา จัดงานวิ่งแล้วก็มันก็จะมี เรียกว่าเป็นบัตร Charity ให้สำหรับองค์กรที่งานวิ่งนั้นสนับสนุน
ซึ่งมันคือตัวบัตรที่3,500กว่าบาทเนี่ยแหละค่ะ
3,599 บาทใช่ซึ่งจริงๆเราปิดรับสมัครไปตั้งแต่เดือน30
อืมค่ะ ค่ะ
มิถุนายนคือปิดรับสมัครไปแล้วแล้วก็มันเป็นแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้น
อืม อืม
อันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นความสมัครใจของแต่ละนักวิ่งเนาะบางคนเขาก็อุ๊ย ฉันได้มาวิ่ง ฉันได้มาทำบุญด้วย แล้วก็ได้รับ ใบไปหักลดหย่อนภาษี แล้วก็ยังได้ของที่ระลึกแบบจัดเต็ม ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นแล้วแต่นักวิ่งแต่ละคนที่เขาอยากจะเลือกสมัครนะคะ
อืม ค่ะ ซึ่งบัตร charity ก็คือทำบุญ100%เลย
ใช่ค่ะบัตร Charity ทำบุญ 100%ค่ะ
อืม ไม่ใช่ 100 บาทตามที่ข่าวบิดเบือนใดๆออกอืม
ใช่ค่ะ
ก้อยอะค่ะคิดว่า
อืม
เพจที่เอาไปลงเนี่ยเขาตั้งใจบิดเบือนหรือว่าเขาเข้าใจผิดถึงลงไปแบบนั้น
ก็ไม่ทราบจริงๆค่ะ ไม่ทราบจริงๆ
อืม
แล้วก็คงจะไม่หาเหตุผลด้วยใช่
อืม ถามถึง
ไม่ได้คิดจะจัดการอะไรใช่ไหมคะเพราะบางคนบอกว่ามันกระทบมาถึงตัวเรามากๆเลย
เออคิดจะฟ้องร้องอะไรไหมเพราะมันเราค่อนข้างโดนหนักเหมือนกัน
อ่า
เออ สำหรับก้อยนะคะคือการฟ้องร้องไม่ได้ทำให้ก้อยมีความสุขไปมากกว่านี้อะค่ะ
อืม
คือตอนนี้เราก็เราเห็นข่าวเนาะเราก็รู้สึกไม่สบายใจถามว่าทุกข์ไหมก็เป็นทุกข์แต่ว่า ไม่การฟ้องไม่ได้ทำให้เรา รู้สึกดีขึ้นหรือเราสบายใจมากขึ้น ในทางกลับกันอาจจะรู้สึกเป็นทุกข์มากขึ้นด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เราก็ดับทุกข์ที่ตัวเองก่อนแล้วก็เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องของการจัดงานให้ดีดีกว่า
อ่า ค่ะ พี่ตูนให้กำลังใจยังไงบ้างพี่ก้อย
เออพี่ตูนว่าไงบ้างเรื่องนี้
ค่ะอืม
ก็พี่ตูนก็บอกว่าเราได้พูดความจริงออกไปแล้วแล้วก็ใช่ค่ะเรา ก็อยากให้เราไปโฟกัสสิ่งที่อยู่ข้างหน้า
อืม
คนที่เขา รักเราสนับสนุนเราแล้วก็อยากจะมาวิ่งในงานของเรา
ค่ะ
ค่ะใช่แล้วเราก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด
อืม
เพราะว่า เรารู้ว่าการจัดงานวิ่งครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ง่าย
อืม
แต่เราอยากจะให้คนที่มาวิ่งอ่ะมีความสุขที่สุดแล้วก็กลับไปแบบมีรอยยิ้มมีพลังบวกอ่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออเขามาแล้วเขาอยากจะกลับมาวิ่งกับเราอีก
อืม ค่ะ มันแอบเสียกำลังใจไหมพี่ก้อยเจตนาเราดีแต่ว่าอ่ะบางอย่างมันอยู่ๆก็มีเข้ามาโดยที่เราแบบไม่ได้ตั้งตัวอย่างเงี้ยพี่ก้อย
อะไรเงี้ย เออ เสียกำลังใจไหมเหรออืมก็ ตัวก้อย เราจริงๆเราก็เจออะไรแบบนี้มาค่อนข้างเยอะเนาะเราก็ค่อนข้างมีภูมิต้านทานพอสมควรค่ะแต่ว่า
อืม
เราก็ไม่ค่อยสบายใจถ้าเกิดว่ามันจะถูกพาดพิงไป ในด้านอื่นๆที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของงานวิ่งของเราหรือว่าพาดพิงไปถึงลูกหรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งก้อยรู้สึกว่า
อืม อืม
เออ เราเองถ้ามอง ในความเป็นแม่ในตอนนี้เนาะเรารู้สึกว่า เราก็คงไม่อยากให้ลูกโตขึ้นมาในสังคมที่มันมีไซเบอร์บูลลี่แบบนี้
อืม
ใช่
จริงๆคำไหนที่มันว่าแรงสำหรับเราที่โดนโจมตี
ก็จำไม่ได้หรอกค่ะมันเยอะ
เออ
<laughs> คือ อืมก้อย เอาจริงๆนะคะก้อย อยากจะข้ามไปเลยอ่ะก้อยไม่อยากจะโฟกัสแล้วก็เราก็ไม่อยากจะเอาพลังลบๆนั้นเนี่ย มาทำให้เราไม่มีแรงเดินหน้าต่อ เราอยากจะเดินหน้าต่ออย่างมีความสุข แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นที่มันเกี่ยวข้องกับลูกเราในอนาคตอะไรเงี้ยบางทีในฐานะของคนเป็นพ่อเป็นแม่เราก็ต้องปกป้องลูกเราเหมือนกัน
แล้วตอนนี้มีกระทบมีพาดพิงถึงน้อง
เยอะไหมคะพี่ก้อย
เยอะไหมคะก้อย
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคืออันนี้ก็
ไม่ ได้ recheck ไม่
มัน
อยากดูเนาะ
ก็ เคยเห็นมาบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยๆใช่ใช่ค่ะนิดนิดหน่อยหน่อยๆค่ะ
อืม
น้ำตาเคยเสียน้ำตากับเหตุการณ์ครั้งนี้หรือยังก้อย
อืม
โอ้เป็นแม่ต้องเข้มแข็งค่ะ
อ
ใช่ค่ะ
อืม
ืม
เป็นแม่ต้องเข้มแข็งแล้วเราต้องปกป้องลูกเราค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อยากจะพูดอะไรกับ คนเหล่านั้นไหมคะเพราะบางทีเขาอาจจะทำโดยที่
เหมือนที่บางทีแบบว่า คือแค่อ่านแค่เล็กๆน้อยๆแล้วแบบ
ไม่นึกถึง อืม
เต็มที่เลย
ไม่พูดดีกว่าค่ะพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง
อืม อืม
วันนี้ก็ได้ชี้แจงในเรื่องของข้อมูลของงานวิ่งอันเนี้ยซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ก้อยไม่อยากให้คนที่เขาไม่คนที่เขาแบบไม่ได้ติดตามแล้วก็ไม่ได้ แบบเหมือนแบบแค่เปิดอินเทอร์เน็ตมาแล้วเจอข่าวแล้วก็อุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่เข้าใจผิดแล้วก็
แล้วก็ถล่มเลยอ่า
เข้าไปอ่านคอมเมนต์แบบที่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปคืออะไรเราก็ชี้แจงในส่วนที่มันเป็นประเด็นให้ตรงจุดแค่นั้นพอเรื่องอื่นก็ ไม่
อืม
ช่างมันค่ะ
แต่ไม่ได้เปลี่ยนใจความตั้งใจดีที่เราจะทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปในอนาคตใช่ไหมคะ
อืม
เออ ไม่ค่ะเราอะไรที่ อืก็ว่าเหรียญมันมีสองด้านเนาะ
อืม
เราตั้งใจทำความดีแต่ถ้าต่อไปในอนาคตมันคนก็มองได้สองด้านอยู่เสมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แล้วเรามีความตั้งใจที่ดีก็จงทำต่อไปแล้วก็สนับสนุนให้คนที่เป็นแบบเราเนี่ยคนที่คิดดีแล้วก็อยากจะทำอะไรดีๆให้สังคมก็จงทำต่อไปก็ไม่ได้บอกว่าก็เป็นคนดีนะคะ
อืม
ก็แค่รู้สึกว่าก็มาอยู่ตรงเนี้ยในฐานะของ คนของประชาชน
อืม
แล้วการที่วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ได้เราก็อยากจะทำอะไรคืนให้กับสังคมบ้างส่วนการจัดงานวิ่งมันก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เราอยากจะชวนผู้หญิงมาวิ่งอ่ะก็เคยจัดมาแล้วแล้วก็รู้ว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่ดีอ่ะที่ชวนคนออกมาวิ่งได้สุขภาพที่ดีพี่นักข่าวท่านนั้นก็เคยไปวิ่งกับเรามันมีความสุขอ่ะมันมีความสุขเราก็อยากให้คนมีความสุขแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ
โอเคไหม
อืม
โอเคขอบคุณนะคะพี่ก้อยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ